แม่ผัวสั่งให้ฉันทิ้งเงินแล้วกลับบ้านแต่คุณจะทำยังไงถ้าความลับในบ้านหลังนี้มันใหญ่จนทำให้ชีวิตคุณพลิกผันไปตลอดกาล ฉันคิดว่ามันจบแล้วแต่สิ่งที่ฉันค้นพบหลังจากนั้นทำให้ทุกคนในบ้านถึงกับช็อก เรื่องราวนี้จะเปิดเผยความจริงที่ถูกซ่อนมานานหลายปีคุณจะทนดูจนจบได้ไหมแม่ผัวสั่งเสียงแข็งทิ้งเงินไว้แล้วกลับบ้านไปซะ ฉันยืนนิ่งใบหน้าชาไปทั้งแถบ เสียงหัวเราะเย้ยหยันของเธอดังก้องในห้องรับแขกหรู แสงไฟสีทองสะท้อนจากโคมระย้าส่องกระทบพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้เท้า กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นชาเขียวที่ยังอุ่นอยู่บนโต๊ะ มือของฉันกำแน่นจนเล็บจิกเข้าในเนื้อ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมาจากอก เงินแค่นี้คงพอให้เธอกลับไปใช้ชีวิตตามฐานะเดิมนะ น้ำเสียงของแม่ผัวเยือกเย็นแต่แฝงด้วยความสะใจ ฉันมองธนบัตรปึกใหญ่บนโต๊ะกระจกรู้สึกเหมือนมันกำลังเผาใจฉันช้าๆสายตาของทุกคนในบ้านจับจ้องมาที่ฉันราวกับกำลังดูละครสนุก พี่สามีแสร้งทำเป็นไม่เห็นส่วนสามีของฉันนั่งนิ่งไม่เอ่ยคำใด มีเพียงเสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ที่เดินติ๊กตอกในความเงียบ ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกสัมผัสได้ถึงรสขมในลำคอ ความเจ็บปวดกับความโกรธผสมกันจนแทบระเบิด ฉันยิ้มบางๆมองแม่ผัวด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ได้ค่ะฉันพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ มือของฉันค่อยๆหยิบกุญแจบ้านขึ้นมาจากกระเป๋า วางลงบนโต๊ะข้างกองเงินอย่างแผ่วเบา เสียงโลหะกระทบกระจกดังแกรกก้องไปทั่วห้อง แม่ผัวเลิกคิ้วมองฉันอย่างประหลาดใจ ฉันเดินตรงไปที่ประตูแต่ก่อนจะก้าวออกฉันหยุดหันกลับ ถ้าอย่างนั้นบ้านนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นของใครอีกต่อไป ทุกคนในห้องชะงักมองหน้ากันด้วยความงุนงง ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ของนายหน้าทรัพย์สิน น้ำเสียงของฉันสงบราวกับกำลังพูดเรื่องธรรมดา ช่วยขายบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุดค่าขายหมดทุกอย่างในชื่อฉันเลย เสียงพูดคุยในห้องเงียบลงทันที แม่ผัวเบิกตากว้างมือสั่นจนแก้วชาหล่นแตกกระจาย ฉันมองภาพนั้นอย่างเย็นชา หัวใจฉันเต้นช้าแต่หนักแน่น แสงแดดจากหน้าต่างส่องเข้ามาทำให้เงาฉันทอดยาวบนพื้นหินอ่อนที่เย็นเยียบ ในวินาทีนั้นฉันรู้สึกได้ถึงอิสระ แต่ก็แฝงไว้ด้วยบางสิ่งที่ลึกกว่านั้นความสะใจที่ไม่อาจปฏิเสธได้แม่ผัวลุกพรวดขึ้นจากโซฟาสีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ เธอพูดว่าอะไรนะเสียงเธอสั่นด้วยความโกรธและหวาดหวั่น ฉันหันกลับมาช้าๆสบตาเธอตรงๆฉันพูดชัดแล้วค่ะ บ้านนี้อยู่ในชื่อฉันฉันจะขายมันทั้งหมด เสียงสูดหายใจดังเฮือกจากคนรอบข้าง พี่สามีเดินเข้ามาหน้าเครียดเธอจะบ้าเหรอนี่มันบ้านของครอบครัว ฉันหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเย็นจนทุกคนเงียบลง ครอบครัวเหรอคะครอบครัวที่สั่งให้ฉันทิ้งเงินแล้วกลับไปอย่างคนไม่รู้จักน่ะหรือ คำพูดของฉันกระแทกลงกลางห้องเหมือนค้อนเหล็กทุบใจพวกเขา แม่ผัวกัดฟันแน่นมือกำชายผ้าไว้จนสั่น แกมันอกตัญญูถ้าไม่มีบ้านนี้แกก็ไม่มีที่ไป ฉันยิ้มจางๆความเจ็บปวดทั้งหมดในอกพลันกลายเป็นความนิ่งเยือก ไม่เป็นไรแค่อย่างน้อยฉันจะได้เริ่มใหม่โดยไม่ต้องอยู่ใต้เท้าของใครอีก สายลมจากหน้าต่างพัดผ้าม่านไหวเสียงดังสู้เหมือนจะกลบเสียงหายใจของทุกคน แม่ผัวทรุดตัวลงบนโซฟาดวงตาเบิกโพลงราวกับไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันเดินเข้าไปใกล้มองเธอด้วยแววตาสงบ ทิ้งเงินไว้แล้วกลับไปซะนั่นคือคำของคุณเอง เธอเม้มปากแน่นแต่พูดไม่ออก ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้งส่งข้อความยืนยันการขายให้ทนายส่วนตัว เสียงแจ้งเตือน ติ๊ง ดังขึ้นในความเงียบงันของบ้านที่เคยอบอุ่น ทุกสายตาหันมามองฉัน ฉันเงยหน้าขึ้นเห็นเงาตัวเองสะท้อนในกระจกบานใหญ่หลังโซฟาเงาของผู้หญิงที่เคยอ่อนแอแต่ตอนนี้สายตาคมดุจใบมีด ต่อไปนี้บ้านหลังนี้จะไม่เป็นของใครทั้งนั้น ประโยคนั้นหล่นกลางอากาศเหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงกลางอกทุกคน เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปอย่างเยือกเย็น และในความเงียบที่ตามมา ฉันรู้ว่าไม่มีวันหันกลับไปอีกแล้ว แม่ผัวยังนั่งนิ่งดวงตาเริ่มคลอด้วยน้ำตาแต่ปากยังสั่นด้วยความโกรธ แกไม่มีวันทำได้บ้านนี้ฉันสร้างมากับมือเธอตะโกนเสียงแหบพร่า ฉันก้าวเข้าไปช้าๆแสงไฟจากโคมด้านบนส่องให้เห็นใบหน้าของเธอที่เริ่มซีดเผือด ใช่ค่ะคุณสร้างด้วยมือแต่คุณใส่ชื่อฉันไว้ในโฉนดเองจำได้ไหม คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางหัวใจของทุกคนในห้อง สามีของฉันยืนนิ่งดวงตาไหววูบเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้าย เธอจะทำแบบนี้กับแม่ฉันไม่ได้เขาเอ่ยเสียงแข็ง ฉันหันไปสบตาเขารอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันแค่คืนทุกอย่างให้ตามคำสั่งของแม่คุณ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความตอบกลับจากนายหน้าปรากฏบนหน้าจอมีผู้สนใจซื้อทันทีขอเข้ามาดูบ้านพรุ่งนี้เช้า ฉันกดส่งข้อความตอบกลับสั้นๆว่าตกลงค่ะ แม่ผัวเงยหน้ามองฉันอย่างสิ้นหวังดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว แกมันปีศาจไม่มีหัวใจ ฉันยืนนิ่งรับฟังทุกถ้อยคำด้วยความเงียบ เสียงฝนเริ่มตกนอกหน้าต่าง หยดน้ำกระทบกระจกเป็นจังหวะช้าๆเหมือนตอกย้ำความเยือกเย็นในใจฉัน ฉันเดินไปหยุดตรงประตูห้องรับแขกมือจับลูกบิดแน่น บางทีหัวใจฉันอาจเคยมีค่าแต่คุณทำให้มันตายไปนานแล้ว แม่ผัวสะอึกน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันหันหลังเดินออกจากบ้านโดยไม่หันกลับ เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องในความเงียบ เมื่อเปิดประตูออกลมเย็นภายนอกพัดเข้ามาแรงจนผ้าม่านปลิวไหว ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกรู้สึกถึงกลิ่นฝนกลิ่นดินกลิ่นของอิสรภาพ หัวใจที่เคยหนักอึ้งพลันเบาโหวง แต่ขณะกำลังก้าวออกจากรั้วบ้านเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือชื่อสามีของฉันเองฉันมองชื่อบนหน้าจออยู่นานปลายนิ้วลังเลเหนือปุ่มรับสาย ฝนตกแรงขึ้นเสียงดังจนแทบกลบทุกสิ่งรอบตัว สุดท้ายฉันกดรับสายเสียงเขาดังขึ้นทันทีเต็มไปด้วยความสับสนและสิ้นหวัง เธอจะเอาจริงเหรอเธอกำลังทำลายทุกอย่างนะ ฉันยืนนิ่งปล่อยให้เสียงฝนซัดหน้าเบาๆความเย็นไหลผ่านเส้นผมลงมาที่ต้นคอ ทุกอย่างมันถูกทำลายไปตั้งแต่วันที่คุณเลือกเงียบแล้วค่ะ ปลายสายเงียบไปมีเพียงเสียงหายใจหนักๆของเขา แม่แก่แล้วเธอจะปล่อยให้แม่ต้องมาเดือดร้อนแบบนี้เหรอ คำพูดนั้นทำให้ฉันหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะเบาแต่สั่น คุณเพิ่งนึกถึงคำว่าแม่ตอนนี้เหรอคะตอนที่ทุกอย่างกำลังจะหายไป ฝนเริ่มซาแต่เมฆดำยังคลุมฟ้าบ้านหลังใหญ่ด้านหลังฉันดูมืดทึบเหมือนเงาปีศาจ ฉันแค่ทำในสิ่งที่แม่คุณขอฉันพูดเสียงเรียบเธอบอกให้ฉันทิ้งเงินไว้แล้วกลับไปฉันก็จะทำตามนั้นทุกอย่าง เสียงของเขาเริ่มสั่นแล้วเราล่ะเธอไม่คิดถึงฉันเลยเหรอ ฉันหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกความทรงจำมากมายผุดขึ้นมาในหัววันที่เขาจับมือฉันแน่นวันที่เขาบอกว่าจะปกป้องฉันเสมอ แต่ภาพเหล่านั้นค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงคำโกหกและความเงียบ ฉันเคยคิดค่าแต่ตอนนี้ฉันแค่รู้ว่าคนที่ฉันคิดถึงไม่ได้มีอยู่จริงอีกต่อไปแล้ว ปลายสายเงียบสนิท ฉันค่อยๆลดโทรศัพท์ลงเสียงสายถูกตัดขาดทันที ฟ้าผ่าลงกลางท้องฟ้าสะแงบส่องให้เห็นบ้านหลังนั้นในเงาฝน หน้าต่างบานหนึ่งเปิดออกอย่างแรงแม่ผัวยืนอยู่ตรงนั้นร่างสั่นระริกดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น เธอตะโกนบางอย่างออกมาแต่เสียงนั้นถูกกลืนไปกับเสียงฟ้าร้อง ฉันยืนนิ่งมองภาพนั้นราวกับมันอยู่ไกลเกินเอื้อม ในใจฉันไม่มีทั้งความโกรธไม่มีทั้งความกลัว มีเพียงความเงียบที่เย็นชา และในความเงียบนั้นฉันได้ยินเสียงหนึ่งแผ่วเบาออยมาจากบ้านด้านหลัง เสียงแตกหักของบางสิ่งแล้วตามด้วยเสียงร้องที่ทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ ฉันหันกลับไปทันที เสียงร้องนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไฟในบ้านกระพริบวูบวาบก่อนจะดับลงทั้งหลัง หัวใจฉันเต้นแรงความหนาวแล่นผ่านร่างจนขาแข็งไปชั่วขณะ ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวแต่บางอย่างในใจผลักให้ฉันวิ่งกลับเข้าไป ประตูบ้านเปิดอ้าอยู่ลมแรงพัดม่านปลิวสะบัดราวกับมีชีวิต พื้นหินอ่อนด้านในเปียกชุ่มจากฝนที่สาดเข้ามากลิ่นควันจางๆลอยปะปนในอากาศ แม่เสียงของสามีดังขึ้นจากชั้นบนเสียงนั้นสั่นและตื่นตระหนก ฉันรีบวิ่งขึ้นบันไดเสียงฝีเท้าของฉันกระแทกดังในความมืด แสงฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่างข้างบันไดเผยให้เห็นรอยแตกบนผนังและกรอบรูปที่ตกกระจาย เมื่อถึงชั้นสองฉันเห็นประตูห้องนอนของแม่ผัวเปิดอ้า ภายในห้องมีกลิ่นไหม้ของผ้าม่านและควันบางๆลอยวนอยู่ แม่ผัวนั่งพิงขอบเตียงใบหน้าซีดขาวมือข้างหนึ่งกำกรอบรูปแน่น แม่สามีของฉันทรุดลงข้างๆเธอเสียงเขาสั่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันยืนนิ่งอยู่หน้าประตูดวงตาจับจ้องภาพตรงหน้า แม่ผัวหันมามองฉันช้าๆแววตาในนั้นไม่มีความแค้นอีกต่อไป มีเพียงความกลัวและบางอย่างที่คล้ายคำขอร้อง มันมันไม่จากเทียนเสียงเธอสั่นริมฝีปากแห้งแตกฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันก้าวเข้าไปช้าๆเห็นกรอบรูปในมือเธอเป็นรูปของสามีกับพ่อของเขาที่เสียไปแล้ว ไฟจากเทียนที่วางไว้ใกล้โต๊ะเครื่องแป้งเพิ่งดับไปเหลือแต่ควันลอยบางๆสามีเงยหน้ามามองฉันดวงตาแดงก่ำช่วยแม่ด้วย ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นใจเต้นแรงจนแทบจะไม่รับรู้เสียงรอบข้าง ภาพทุกอย่างในหัวหมุนวนคำพูดของเธอคำสั่งให้ฉันทิ้งเงินคำเหยียดหยามที่ทำให้ฉันเจ็บจนไม่เหลืออะไร แต่ตอนนี้เธอนั่งอยู่ตรงหน้าในสภาพที่แทบจำไม่ได้ ริมฝีปากฉันสั่นเบาๆคุณแม่ฉันเรียกเสียงแผ่วน้ำเสียงนั้นสั่นจนแทบขาดหาย เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งดวงตาสั่นระริกน้ำตาเอ่อคลอ ฉันขอโทษเธอพูดช้าๆก่อนจะหลับตาลง เสียงฟ้าร้องคำรามอยู่ข้างนอก ฉันรู้สึกถึงหยดน้ำตาไหลลงแก้มอย่างไม่รู้ตัว แต่ในความเงียบนั้นมีเสียงแตกเบาๆดังขึ้นใต้พื้นไม้ ฉันก้มลงมองเห็นขอบพื้นด้านหนึ่งยกตัวขึ้นเล็กน้อยเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใต้ฉันค่อยๆก้มลงไปมือสั่นเล็กน้อยขณะสัมผัสพื้นไม้เย็นเฉียบ ขอบพื้นตรงนั้นดูเก่าและแตกต่างจากส่วนอื่นราวกับถูกเปิดปิดมาหลายครั้ง สามีหันมามองเธอทำอะไรนะอย่าเพิ่ง ฉันไม่ฟังเสียงหัวใจเต้นดังในหูราวกับจะระเบิด ปลายนิ้วฉันค่อยๆงัดขอบไม้ขึ้นเสียงไม้เสียดกันดังเอียดในความเงียบ กลิ่นอับชื้นและฝุ่นเก่าพุ่งขึ้นมาทันที ข้างใต้เป็นช่องว่างลึกมืดและเย็นราวกับซ่อนความลับไว้ ฉันยื่นมือเข้าไปควานหาสัมผัสถึงบางสิ่งเย็นแข็งรูปทรงคล้ายกล่องเหล็ก เมื่อดึงขึ้นมาแสงฟ้าแลบพอดีส่องให้เห็นกล่องเหล็กเก่าขึ้นสนิมมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด แม่ผัวที่นอนอยู่ข้างเตียงขยับตัวน้อยๆดวงตาเปิดขึ้นอย่างเชื่องช้า เมื่อเห็นกล่องนั้นสีหน้าของเธอเปลี่ยนไปทันทีจากอ่อนแรงกลายเป็นตกใจสุดขีด อย่าเปิดเสียงเธอแหบพร่าแต่แฝงด้วยความหวาดกลัวอย่างแท้จริง ฉันชะงักมือหยุดค้างอยู่กลางอากาศ สามีมองแม่ด้วยความงุนงงแม่มันคืออะไร เธอส่ายหัวแรงน้ำตาเริ่มไหลอย่าอย่าแตะต้องมัน ฉันหันไปมองเธอแววตาเธอสั่นระริกจนฉันรู้ว่ามันไม่ใช่แค่กล่องเก่าๆธรรมดา ในนี้มีอะไรเหรอคะฉันถามเสียงเรียบแต่หัวใจเต้นรัวไม่หยุด แม่ผัวกัดริมฝีปากแน่นเหมือนกำลังสู้กับความกลัวที่ฝังอยู่ในใจมานาน มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรถูกพบอีกแล้ว เสียงเธอสั่นอย่างกับสะอื้น สามีเอื้อมมือจะหยิบกล่องแต่ฉันขยับตัวบังไว้ ของในบ้านนี้อยู่ในชื่อฉันฉันพูดช้าๆดังนั้นฉันมีสิทธิ์เปิดมัน แววตาแม่ผัวเต็มไปด้วยความตระหนกเธอพยายามเยันตัวขึ้นแต่แรงหมด อย่าเดี๋ยวทุกอย่างจะพังหมด คำพูดนั้นเหมือนลมหนาวพัดผ่านกลางห้อง ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากแล้วค่อยๆหมุนกุญแจเล็กที่ติดอยู่ตรงกล่อง เสียงคลิกดังขึ้นชัดเจนในความเงียบ ทันทีที่ฝาเปิดออก กลิ่นเหม็นคาวและฝุ่นเก่าผสมกันพุ่งขึ้นมา ข้างในมีกองเอกสารเก่าเงินสดที่เริ่มเปื่อยและซองจดหมายสีเหลืองหม่นซึ่งมีชื่อของสามีฉันเขียนอยู่ แต่ใต้ซองนั้นมีภาพถ่ายหลายใบที่ทำให้ลมหายใจฉันขาดห้วงทันที ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งหน้าคล้ายฉันอย่างประหลาด ในอ้อมแขนของเธอมีทารกตัวเล็กๆและด้านหลังภาพนั้นเขียนไว้เพียงประโยคเดียว ลูกของเราต้องไม่มีวันรู้ความจริง มือของฉันสั่นจนแทบถือรูปไม่ไหว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอกเสียงลมหายใจของตัวเองดังแผ่วในหู สามีของฉันขยับเข้ามาใกล้มองรูปนั้นอย่างงงงัน นั่นมันใครทำไมหน้าผู้หญิงคนนั้นเหมือนเธอขนาดนี้ ฉันยื่นรูปให้เขาดูใบหน้าของเขาซีดลงในทันที แม่ผัวร้องเสียงแผ่วอย่าอย่าให้เขาเห็น ฉันหันไปมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและโกรธ นี่มันเรื่องอะไรคะคุณแม่ใครคือผู้หญิงคนนี้ เธอหลับตาแน่นน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มฉันพยายามลืมมันแล้วแต่พระเจ้าคงไม่ยอมให้ฉันหนี สามีทรุดตัวลงข้างกล่องหยิบซองจดหมายขึ้นมาเปิดออก ข้างในมีจดหมายแผ่นเก่าที่หมึกเริ่มจาง เขาอ่านออกเสียงอย่างสั่นเครือ ถึงลูกชายของฉัน ถ้าวันหนึ่งลูกได้อ่านจดหมายนี้แม่อยากให้ลูกให้อภัยทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้หญิงคนนั้นเธอไม่ใช่แค่คนใช้ในบ้านแต่เธอคือแม่แท้ๆของลูก เสียงของเขาขาดห้วงเขาเงยหน้าขึ้นมองแม่ผัวดวงตาเบิกกว้าง หมายความว่าไงแม่ แม่ผัวร้องไห้ออกมาทันทีมือกุมอกแน่นเหมือนจะหายใจไม่ออก ตอนนั้นพ่อของลูกมีคนอื่นผู้หญิงคนนั้นคือคนที่เขารักจริงๆเธอสะอื้นแรงพูดต่อด้วยเสียงสั่น เธอคลอดลูกก่อนตายแล้วพ่อของลูกก็ขอให้ฉันเลี้ยงเด็กคนนั้นแทน เพราะเธอจากไปกระทันหัน สามีค่อยๆยกมือขึ้นแตะอกตัวเองดวงตาเริ่มพร่า หมายความว่าฉันไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แม่ผัวส่ายหน้าเบาๆแต่ฉันรักลูกจริงๆฉันเลี้ยงลูกเหมือนลูกของตัวเองทุกวัน ฉันยืนฟังอยู่ตรงนั้นเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ภาพทุกอย่างในหัวกลับตาลปัตรความเกลียดความโกรธความแค้นทั้งหมดกลายเป็นหมอกควัน แม่ผัวค่อยๆหันมามองฉันดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความรู้สึกผิด และผู้หญิงคนนั้นเธอพูดช้าๆเธอคือพี่สาวของเธอเอง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ฉันยืนอึ้งรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไป อะไรนะเสียงฉันแทบไม่ออกจากลำคอ แม่ผัวพยักหน้าช้าๆน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันพยายามปิดมันไว้เพราะกลัวความจริงจะทำลายทุกคน เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้งราวกับฟ้ากำลังตอบรับคำสารภาพนั้น ฉันค่อยๆทรุดตัวลงกับพื้นมองกล่องในมือที่ตอนนี้กลายเป็นหลักฐานของความลับทั้งหมด ความจริงที่ไม่มีใครพร้อมจะรับ และในความเงียบที่ตามมาเสียงหัวใจของทุกคนในห้องเต้นแรงอย่างบ้าคลั่งราวกับกำลังจะระเบิดพร้อมกันฉันจ้องรูปในมืออยู่นานรู้สึกเหมือนสายตาตัวเองพร่าเลือน เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเพียงเสียงเบาๆในหูเหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงความว่างเปล่า พี่สาวของฉันฉันพึมพำเบาๆราวกับพูดกับตัวเองเธอคือแม่แท้ๆของคุณงั้นเหรอ สามีของฉันนิ่งไม่ตอบดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนความตกใจและความกลัว มันเป็นไปไม่ได้เขาส่ายหัวช้าๆนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน แม่ผัวมองเขาทั้งน้ำตาฉันไม่มีทางเลือกลูกฉันแค่ทำตามที่พ่อของลูกขอไว้ ฉันเงยหน้าขึ้นมองเธออย่างไม่เชื่อสายตา คุณรู้มาตลอดว่าฉันกับเขามีสายเลือดเดียวกันแล้วคุณยัง เสียงของฉันขาดห้วงไม่กล้าพูดต่อความจริงที่ค่อยๆชัดเจนขึ้นนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ แม่ผัวปิดหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันไม่รู้ว่าพวกเธอจะพบกันทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เธอพูดต่อทั้งน้ำตาตอนที่เธอมาสมัครเป็นเลขาของบริษัทฉันจำหน้าเธอไม่ได้เลยฉันคิดว่าเธอแค่คนธรรมดา ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวมือยังคงถือภาพนั้นไว้แน่น ในหัวมีแต่เสียงก้องของคำว่าพี่สาวแม่แท้ๆลูกของเรา ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงเข้าด้วยกันช้าๆทำไมแม่ผัวถึงเกลียดฉันนัก ทำไมเธอถึงอยากให้ฉันออกจากบ้าน และทำไมเธอถึงสั่นเทาทุกครั้งที่มองหน้าฉัน สามีของฉันมองฉันอย่างตกใจดวงตาเริ่มพร่าไม่จริงมันต้องมีอะไรผิดแน่ๆ เขาคว้าเอกสารในกล่องขึ้นมาอีกปึก ใบสูติบัตรเก่าคร่ำคร่าลายเซ็นของแม่แท้ๆเขาอยู่บนกระดาษนั้น และชื่อบิดาคือชื่อเดียวกับพ่อของฉัน ฉันยืนนิ่งมือสั่นความเย็นวิ่งขึ้นมาตามสันหลัง ไม่ฉันพูดเบาๆนี่มันไม่จริง แม่ผัวพยายามจะเอื้อมมือมาหาฉันฟังฉันก่อนนะฉันแค่ต้องการปกป้องทุกคน แต่ฉันถอยหลังอีกก้าว ปกป้องเหรอคะเสียงฉันเริ่มสั่นคุณกำลังบอกว่าความรักของฉันกับเขามันคือบาปงั้นเหรอ ความเงียบปกคลุมห้องทันทีไม่มีใครกล้าพูดอะไร มีเพียงเสียงฝนที่เริ่มตกแรงขึ้นอีกครั้ง แสงฟ้าแลบสว่างวาบผ่านหน้าต่างส่องให้เห็นน้ำตาของแม่ผัวที่ไหลไม่หยุด เธอสบตาฉันอย่างหมดแรงฉันขอโทษ และทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังมาจากชั้นล่างเสียงประตูหน้าบ้านเปิดออกอย่างแรง ทุกคนสะดุ้งหันไปมอง เสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาในบ้านช้าๆมีใครอยู่ไหมเสียงทุ้มต่ำของผู้ชายดังขึ้นจากด้านล่าง ฉันชะงักเสียงนั้นคุ้นหูอย่างน่าประหลาด เหมือนเสียงที่ฉันได้ยินในความฝันหลายคืนก่อนหน้านี้ ฉันยืนนิ่งมือยังคงกุมภาพถ่ายไว้แน่น เสียงฝีเท้านั้นค่อยๆเดินขึ้นบันไดทีละขั้นทุกย่างก้าวดังสะท้อนในบ้านที่มืดชื้น สามีของฉันขมวดคิ้วใครน่ะเสียงเขาสั่นเล็กน้อย แม่ผัวทรุดตัวลงกับเตียงร่างสั่นสะท้านน้ำตาไหลไม่หยุด เสียงฝีเท้าหยุดตรงชั้นสอง ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่เสียงทุ้มกระซิบต่ำมีพลังบางอย่างที่ทำให้ขนแขนลุกชัน ฉันค่อยๆยกมือขึ้นทำให้สามีหยุดอย่าขยับไปไหน เงามืดปรากฏที่ปลายบันไดแสงฟ้าแลบพอดีเผยให้เห็นชายคนหนึ่งในชุดดำสนิท ดวงตาของเขาเย็นชาแต่แฝงความคุ้นเคยที่ฉันไม่อยากจำ ใครคุณคือใครฉันถามเสียงสั่น เขาเดินเข้ามาใกล้แต่ละก้าวอย่างช้าๆราวกับกำลังชั่งใจ ฉันเป็นคนที่รู้ความลับทั้งหมดของครอบครัวนี้ ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนเสียงฝนดังเป็นฉากหลังเสียงหัวใจเต้นดังจนแทบระเบิด สามีของฉันก้าวเข้ามาข้างๆฉันมือสั่นแต่ก็ยังมั่นคง แม่ผัวร้องออกมาอย่าอย่าแตะต้องพวกเธอ ชายคนนั้นยิ้มบางๆแต่รอยยิ้มนั้นกลับเย็นเยือก ไม่ใช่เรื่องของฉันที่จะแตะต้องใครเขาพูดช้าๆแต่เรื่องทั้งหมดนี้จะถูกเปิดเผยคืนนี้ ฉันรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านตัวราวกับมันพัดพาทุกความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านออกมา ชายคนนั้นชะงักสายตาไปที่กล่องในมือฉัน นั่นคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นเขาพูดเสียงต่ำ ฉันรู้ทันทีว่าที่กล่องนั้นมีไม่ใช่แค่ความลับของแม่ผัว แต่เป็นความลับของครอบครัวทั้งหมดรวมถึงเรื่องพี่สาวที่ฉันไม่เคยรู้ เขาค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้พลังบางอย่างแผ่ออกมาทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเป็นเท่าตัว คุณเป็นคนเดียวที่สามารถตัดสินใจได้เขาเอ่ยเสียงแผ่ว ฉันก้มมองกล่องอีกครั้งมือสั่นไม่หยุด ฝนตกหนักกว่าเดิมฟ้าผ่าลงอีกครั้ง และทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังมาจากใต้พื้นเสียงร้องขอช่วยเหลือแผ่วเบาแต่ชัดเจน ฉันกลืนน้ำลายไม่รู้ว่าควรจะเปิดเผยความจริงทั้งหมดหรือปกป้องพวกเขา ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉัน และฉันรู้ว่าชั่วพริบตานี้การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาลฉันนิ่งอยู่กับที่มือยังคงจับกล่องแน่น เสียงร้องขอช่วยเหลือจากใต้พื้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและเจ็บปวดจนหัวใจฉันบีบแน่น สามีของฉันก้าวเข้ามาข้างๆแววตาเต็มไปด้วยความสับสนและกลัว เราต้องทำอะไรสักอย่างเขาพูดเสียงสั่น แม่ผัวพยายามลุกขึ้นแต่แรงหมดเธอเพียงยกมือสั่นๆแสดงความกลัว ฉันหันไปมองชายลึกลับผู้ชายคนนั้นยืนนิ่งดวงตาเย็นเฉียบจ้องมาที่กล่องในมือฉัน เปิดมันเขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่นความจริงอยู่ข้างในและมันรอคุณอยู่แล้ว หัวใจฉันเต้นแรงเสียงฝนกระทบหน้าต่างดังเป็นจังหวะราวกับนาฬิกานับถอยหลัง ฉันค่อยๆวางกล่องลงกับพื้นขยับฝาเปิดอย่างช้าๆแสงไฟฟ้าผ่านลงอีกครั้งเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ในนั้น นอกจากเอกสารเก่าเงินเปื่อยและซองจดหมายยังมีวัตถุอีกชิ้นหนึ่ง มันเป็นสมุดหนังสือเก่าปกหนังสีดำด้านบนมีชื่อเขียนด้วยลายมือที่คุ้นตา ฉันหยิบมันขึ้นมาพลิกเปิดหน้าต่างแรก ข้อความที่เห็นทำให้มือฉันสั่นลายมือบรรยายเหตุการณ์ทั้งหมดของครอบครัวความลับการทรยศการหักหลัง ทุกคำทุกบรรทัดล้วนเกี่ยวข้องกับฉันพี่สาวฉันและแม่ผัว ฉันอ่านไปน้ำตาไหลพรากความโกรธความเสียใจและความสับสนรวมกันในใจ สามีของฉันยืนข้างๆเงียบๆมือเขาสั่นขณะพยายามเข้าใจ แม่ผัวร้องไห้ออกมาดังๆฉันทำไปเพราะคิดว่ามันดีที่สุดแต่ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าฉันผิด ชายลึกลับก้าวเข้ามาใกล้ฉันมองเขาเต็มตา ตอนนี้เธอรู้ทั้งหมดแล้วเขาพูดเบาๆการตัดสินใจครั้งนี้จะกำหนดชะตาของทุกคน ฉันก้มหน้าลงมองสมุดในมือ ใจฉันเต็มไปด้วยคำถามฉันควรเปิดเผยความจริงทั้งหมดหรือเก็บมันไว้เพื่อปกป้องทุกคน ฝนยังคงตกหนักฟ้าผ่าสลับแสงสว่างในห้อง ฉันรู้เพียงอย่างเดียววินาทีต่อไปของฉันจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของทุกคนในบ้านหลังนี้ไปตลอดกาล ฉันยืนนิ่งอยู่กับสมุดในมือหัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉันทั้งสามีแม่ผัวและชายลึกลับ ฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำเสียงฟ้าผ่าเป็นจังหวะราวกับโลกทั้งใบกำลังรอคำตอบของฉัน มือฉันสั่นขณะพลิกหน้าต่อไปข้อความทุกบรรทัดเหมือนกรีดลงกลางหัวใจ มันเล่าถึงความลับของครอบครัวเรื่องพี่สาวฉันที่ถูกปิดซ่อนเรื่องผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยมีใครรู้ ฉันรู้ทันทีว่าความจริงนี้จะทำลายทุกอย่าง สามีของฉันยืนข้างๆพยายามเอื้อมมือมาหาฉันแต่ฉันส่ายหน้าเบาๆฉันต้องรู้ให้หมดก่อนทุกอย่างต้องชัดเจน เสียงฝนและฟ้าผ่ากลายเป็นฉากหลังที่ตึงเครียด ฉันพลิกไปหน้าสุดท้ายและพบจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือพ่อฉัน หากลูกได้พบสมุดนี้แสดงว่าความลับไม่สามารถซ่อนอีกต่อไปทุกการตัดสินใจของลูกจะกำหนดชะตาเรา ฉันกลืนน้ำลายรู้สึกถึงความเย็นเยียบไหลผ่านร่าง ชายลึกลับยืนใกล้ๆพูดเสียงต่ำทุกอย่างอยู่ในมือเธอแล้ว ตอนนี้เธอเลือกเองว่าจะทำอะไรต่อไป เสียงฝนเริ่มซาลงแต่ความตึงเครียดในห้องไม่จาง ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันทั้งหมดของครอบครัวกองอยู่บนบ่าของฉัน แม่ผัวเงยหน้ามองฉันน้ำตาไหลอาบแก้ม สามีของฉันกัดฟันแน่นพยายามกลั้นความกลัวและสับสน ฉันค่อยๆยกสมุดขึ้นเหมือนรู้ว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นการตัดสินชะตาทั้งหมด ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉัน และฉันรู้ว่าเพียงแค่เปิดปากพูดคำเดียว หรือเพียงแค่เผยความลับในสมุดนี้ ชีวิตของทุกคนในบ้านหลังนี้จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ฝนหยุดตกฟ้าเริ่มสว่างเล็กน้อยแต่ความมืดในใจของฉันยังหนาทึบ ฉันสูดลมหายใจลึกแล้วค่อยๆเริ่มอ่านออกเสียงบรรทัดแรกฉันยืนตรงกลางห้องมือยังคงกุมสมุดไว้แน่นลมหายใจของฉันสั้นและตื้น เสียงฝีเท้าของชายลึกลับยังนิ่งอยู่ข้างๆดวงตาของเขาจับจ้องฉันเหมือนรอคำตัดสิน ฉันเริ่มอ่านบรรทัดแรกด้วยเสียงแผ่วเบา ทุกคำที่หลุดออกมาจากปากทำให้บรรยากาศในห้องหน่วงหนัก สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้พยายามเอื้อมมือมาแตะไหล่ฉันแต่ฉันส่ายหน้า แม่ผัวนั่งพิงเตียงร้องไห้สะอื้นมือกุมอกแน่นราวกับกลัวคำพูดของฉันจะกลายเป็นดาบ พ่อของฉันฉันอ่านเสียงสั่นเขาไม่ได้รักแม่เพียงคนเดียว สายตาของทุกคนเบิกกว้าง ฉันพลิกหน้าต่อไปเขามีความสัมพันธ์ลับกับผู้หญิงคนหนึ่งและลูกคนนี้คือพี่สาวของฉัน ความเงียบปกคลุมห้องทุกเสียงถูกกลืนโดยความตึงเครียด สามีของฉันก้าวถอยหลังดวงตาแดงก่ำเหมือนคนที่เพิ่งถูกฟ้าผ่ากลางอก แม่ผัวเงยหน้ามองฉันน้ำตาไหลพราก ฉันฉันพยายามปกป้องลูกทุกวันแต่ตอนนี้ความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยแล้วเธอพูดเสียงสั่น ฉันถอนหายใจเบาๆรู้สึกเหมือนแรงกดทั้งหมดบนบ่าหายไปชั่วขณะ ชายลึกลับก้าวเข้ามาใกล้เสียงทุ้มต่ำตอนนี้เธอรู้ทั้งหมดแล้วการตัดสินใจต่อไปจะกำหนดชะตาชีวิตทุกคนในบ้านนี้ ฉันเงยหน้ามองเขาดวงตาเย็นเฉียบแต่มั่นคง ใจฉันเต็มไปด้วยความสับสนความโกรธความเสียใจและบางอย่างที่คล้ายความสะใจ ฉันรู้ว่าคำตอบของฉันในวินาทีนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ฝนหยุดแล้วแต่สายลมเย็นพัดเข้ามาทำให้ผมปลิวไหว ฉันค่อยๆวางสมุดลงบนโต๊ะกระชับมือทั้งสองข้าง แล้วพูดออกมาช้าๆด้วยน้ำเสียงมั่นคง ตอนนี้ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย ทุกคนในห้องชะงักพวกเขารู้ทันทีว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และฉันรู้วินาทีต่อจากนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้แค้นการเปิดโปงและความจริงที่ซ่อนอยู่มานานหลายสิบปี ฉันมองทุกคนในห้องอีกครั้งสายตาของพวกเขาผสมผสานไปด้วยความกลัวความสับสนและความคาดหวัง แม่ผัวนั่งเงียบมือกุมหน้าร่างสั่นสะท้านแต่ไม่มีเสียงตัดพ้ออีก สามีของฉันยืนมองสมุดที่อยู่บนโต๊ะแววตาเต็มไปด้วยความตกใจและความเข้าใจ ชายลึกลับถอนหายใจช้าๆแล้วก้าวถอยไปหนึ่งก้าว ทุกอย่างอยู่ในมือเธอแล้วเขาพูดเสียงต่ำก่อนจะหันกลับเดินออกไปจากบ้าน ความเงียบกลับมาปกคลุมแต่คราวนี้ไม่ใช่ความตึงเครียดแต่เป็นความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ฉันค่อยๆเปิดสมุดอีกครั้งอ่านเรื่องราวทั้งหมดอย่างละเอียด เมื่ออ่านจบฉันวางมันลงด้วยมือมั่นคง ฉันหันไปมองแม่ผัวน้ำเสียงฉันเรียบแต่ชัดเจน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณทำเพราะคิดว่ามันดีที่สุดแต่ตอนนี้ความจริงเปิดเผยแล้วเราต้องเริ่มต้นใหม่ แม่ผัวพยักหน้าน้ำตาไหลแต่รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า สามีของฉันก้าวเข้ามาจับมือฉันแน่น เราจะผ่านมันไปด้วยกันเขาพูดด้วยเสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกมองไปรอบๆบ้านแสงแดดแรกของเช้าส่องผ่านหน้าต่าง ทุกอย่างชัดเจนขึ้นความเจ็บปวดความลับและความแค้นทั้งหมด แต่ตอนนี้ความสงบความเข้าใจและการให้อภัยเริ่มเข้ามาแทนที่ ฉันก้าวไปที่หน้าต่างมองออกไปนอกบ้าน ฝนหยุดแล้วแต่ความสดชื่นของสายลมยังพัดเข้ามา บ้านหลังนี้ยังคงอยู่แต่ชีวิตของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันรู้สึกถึงความเป็นอิสระความหนักอึ้งจากอดีตคลายลง และแม้ว่าเรื่องราวในครอบครัวนี้จะเต็มไปด้วยความลับและความเจ็บปวด ฉันก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความเข้มแข็งและความจริงใจ และบ้านหลังนี้จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นครั้งใหม่ ความเงียบสงบเข้ามาแทนที่ความตึงเครียด ฟ้าเริ่มสว่างแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างเผยให้เห็นทุกมุมบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ฉันยิ้มบางๆปล่อยให้ลมหายใจไหลออกมาอย่างสบาย ชีวิตของเราทุกคนในบ้านหลังนี้ถึงแม้จะผ่านความมืดมน แต่ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะสร้างแสงสว่างใหม่ด้วยตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดจบลงอย่างสงบแต่บทใหม่ของชีวิตเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น